นะผมขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณแสวงขุนอาจครับประธานสภาองค์กรชุมชนที่จังหวัดตรังเชิญครับ
กระจายอำนาจตั้งแต่ปี สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ร่วม ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เลยว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นในการจัดการทรัพยากรเนี่ยเป็นจริงหรือ นะครับเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบเรื่องของ นิคมอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าถ่านหินท่าเทียบเรือเพราะฉะนั้นท้องถิ่นเองเพียงแต่เป็นตายางนะครับแล้วก็รับข้อเสนอแต่ว่าไม่สามารถปกป้องฐานทรัพยากรได้เพราะฉะนั้น
อืม
นี่เป็นปัจจัยที่จะต้องตั้งกระทู้ถามว่าจริงหรือที่การกระจายอำนาจท้องถิ่น ปกครองสามารถการจัดการทรัพยากรได้จริงครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ณรงค์ครับ อาท่านผู้ว่าก่อนนะฮะ เรื่องสิทธิชุมชนสิทธิการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นในการรักษาทรัพยากรเวลาเจอโครงการใหญ่ๆมา มันมันสิทธิชุมชนมันสามารถจัดการมีส่วนร่วมในการที่จะจัดการได้จริงไหมครับท่านผู้ว่าครับ
ไอ้ตัวนี้มันมีก็มีอยู่ในขอบเขต จำกัดนะครับไม่ไม่ได้กระจายมาทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องการดูแลที่สาธารณประโยชน์ต่างๆอันนี้เขากระจายอำนาจให้ท้องถิ่นด้วย นะครับและให้กับนายอำเภอท้องที่ด้วยควบคู่กันไปนะทั้งสองฝ่ายช่วยกันดู
ที่ของ
ในในเรื่องของทรัพยากรที่เป็นสาธารณะเช่นว่าที่สาธารณะอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในเรื่องการแสดงความคิดเห็นในเรื่อง
ครับ
สิทธิในเรื่องเช่นว่ากรณีที่ก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าก่อสร้างโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับท้องถิ่นเขาให้เป็นอำนาจของสภาในการที่จะพิจารณาเป็นคณะ
ครับ
ที่จะพิจารณาว่า สภาขององค์กรท้องถิ่นนี้มีความเห็นอย่างไรนะครับไม่ไม่ได้เป็นตัวบุคคล
ครับ
นะครับในส่วนนี้
เข้าใจว่าท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจอยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่าเวลามีโครงการขนาดใหญ่เช่นโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ดีท่าเทียบเรือก็ดีท้องถิ่นไม่มีอำนาจในการระงับยับยั้งโครงการที่มาเพราะว่ามันมาจากส่วนกลางแต่ว่าเวลามาทำจริงๆโรงงานมาตั้งอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยคำถามน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่านะท่านผู้ว่าเพราะท้องถิ่นไม่มีมีอำนาจอยู่จริงหรือเปล่าในการระงับรับยับยั้งหรือการตรวจสอบโครงการเหล่านี้
อำนาจมันต่างกันนะครับในแต่ละระดับในการที่อนุญาตให้ก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ในในส่วนของท้องถิ่นก็จะขอความเห็นมากกว่านะครับว่าความเห็นของท้องถิ่นจากเสียงของประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นเขามีความเห็นอย่างไรเพื่อประกอบความเห็นในการตัดสินใจของผู้ที่มีอำนาจในการที่จะอนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็ฟังเสียงประชาชนของท้องถิ่นเช่นเดียวกันในการพิจารณาอนุญาต
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ต่างๆนะครับทุกเรื่องนะครับเขาจะให้ผ่าน ความเห็นของสภามาก่อนเขาใช้คำว่าสภามากกว่าในในตัวของตัวตัวบุคคลนะครับท้องถิ่นก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นที่จะเรียกประชุมสภาในพิจารณาในเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ณรงค์ครับ
ก็ ตรงนี้ครับผมเข้าใจว่าผู้ที่ถาม จากเหตุการณ์ที่มันเป็นจริงอยู่ อย่างเช่นว่าเขาจะตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นตรงนั้น
อืม
อันนี้ ทางท้องถิ่นไม่มีอำนาจจะสั่งหยุดสั่งอะไรมันจะต้องเสียงประชาชน
อืม
ถ้าดูในลักษณะของการปฏิบัติการอำนาจมันไม่ได้ถึงท้องถิ่น นะครับ เพราะว่า ในทาง สภาอะไรนี้พูดอะไรไม่ได้ เพียงแต่รับฟัง
อืม
นะครับผมคิดว่าตรงนั้นมันยังไม่ ถ้ากระจายอำนาจก็ต้องมีอำนาจว่าทำได้ด้วยได้ อันนี้คงจะเป็นในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง แต่มันใหญ่โตขึ้นมาก็คงไม่ได้
ครับ
นะครับ แต่เล็กๆน้อยๆก็คงจะได้นะครับ
ครับครับคุณแสวงครับเห็นอย่างไรครับ
ครับความเห็นผมว่าการกระจายอำนาจ ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยนะครับตามประมวลกฎหมายใหม่เนี่ยนะครับท้องถิ่นมันต้องมี อำนาจ หน้าที่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น การกระจายอำนาจมา ปีห้าห้าสองเนี่ยนะครับกระจายอำนาจก็คือท้องถิ่นต้อง มีข้อบัญญัติในเรื่องการจัดการทรัพยากรนะครับแต่ข้อบัญญัตินั้นไปแย้งกับกฎหมายบางตัวเพราะฉะนั้น
อืม อืม
กลายเป็นกฎหมายท้องถิ่นเองนี้ที่เป็นกฎหมายหลัก เพื่อการจัดการทรัพยากรแต่เป็นกฎหมายรองในเรื่องของ กฎหมายแม่นะครับเรื่องของอุทยานป่าเลนเจ้าท่าเพราะฉะนั้นกลายเป็น ท้องถิ่นเองเนี่ยเป็นแค่ตายาง
อืม
นะครับแล้วก็ให้รองรับเพราะฉะนั้นความเห็นชอบอันนี้ผมว่ามันไม่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกระจายอำนาจคือท้องถิ่นมันต้องมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องการปกป้องฐานทรัพยากรเพราะฉะนั้น
ครับ
ออกข้อบัญญัติแล้ว อะไรที่มีผลกระทบเนี่ยมันต้องเอาข้อบัญญัตินี้ไปยันกับเรื่องของความถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้น จังหวัดตรังมีข้อบัญญัติหลายหลายท้องถิ่นนะครับแต่ไม่สามารถจัดการเรื่องของ
ครับ
นโยบายของรัฐที่มีผลกระทบกับชุมชนได้เลย
อืม
นะครับอันนี้หมายถึงว่า ข้อเสนอของผมก็คือต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของกฎหมายที่ล้าหลัง
อืม
แล้วก็ องค์กรที่ชราภาพเพราะฉะนั้นห้าปีต้องเปลี่ยนกฎหมายให้สอดคล้องกับวิถี เพราะฉะนั้นมันสามารถจะเป็นไปด้วยกลไกของการธรรมาภิบาลเรื่องของการจัดการทรัพยากร
ครับ
ครับ ส่วนข้อสำคัญก็คือถ้าเกิดงี้ต้องให้ท้องถิ่นร่วมกับชุมชนมีมาตรการฟ้องร้องหน่วยงานที่ทำให้ฐานทรัพยากรนี้เสียหายเพราะฉะนั้นต้องฟ้องร้องด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ อืมอืม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเชิญครับ เชิญครับ
เสียงจริงจากคุณแสวงก็คือพี่น้องประมงพื้นบ้าน ที่ ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องเกือบจะทุกทีแล้วครับไม่ถึงนะ วันนี้ที่อยู่อาศัยหรือแหล่งทำมาหากินของพี่น้องส่วนใหญ่ ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ป่าชุ่มน้ำ ลำคลองลำธารป่าพวกนั้นแหละครับ ที่ดีๆอย่างนี้นะครับพี่น้องมวลมนุษยชาติสมัยนี้เขานิยมว่าเป็นแหล่งที่จะปลอดจากสารพิษ
อืม
แหล่งที่มนุษย์ใฝ่คว้าที่จะไปหาเพื่อที่จะทำประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องที่เคารพครับ นายทุนก็ต้องจ้องตาเขม็งเหมือนกันที่จะเอาพื้นที่เหล่านี้มาทำประโยชน์ ดังนั้นพี่น้องซึ่งไม่มีโอกาสที่จะสู้รบปรบมือในสังคมนี้ก็ถูกเบียดเบียนแล้วครับดังนั้นโครงการใหญ่ๆที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นในส่วนของพี่น้องผู้ซึ่ง
ครับ
ยากจนลำบากอยู่เป็นประจำ
พูดให้ชัดได้ไหมครับโครงการอะไรในจังหวัดตรังนี่มีมาหรือยัง
โครงการ เกี่ยวกับถ่านหินโรงงาน
อืม
อะไรต่ออะไรที่จะมาตั้งตามสมัยใหม่นี่แหละครับ
โรงไฟฟ้าถ่านหิน
โรงไฟฟ้าครับยิ่งราชการบอกว่าเป็นเรื่องของ
โอ้
ไฟฟ้าไฟฟ้าที่ถ้าว่าคุณไปขัดขวางนี่เดี๋ยวไม่มีไฟจะตามนะไม่มีความสว่างนะสิ่งเหล่านี้ทำให้พี่น้องประชาชนกลัวมากเลยครับ
เออ อืม อืม
ก็กลัวว่าเดี๋ยวเอ้านู่นเขาบอกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้โทรทัศน์ก็จะไม่ได้ดูมวยช่องเจ็ดก็ไม่ได้ดูเออมันไปขวางโรงไฟฟ้าทำไมอ่ะ
อืม เออ เออ
เรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดสตูล
ครับ อืม
ไม่กี่วันนี้แหละครับที่ตรังนี่ก็จะเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลอะไรต่างๆเหล่านี้ผมในฐานะคนอยู่ชนบทก็อยากจะฝากถึงท่านคณะผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะท่านจอมยุทธในวันนี้ครับ
อืม
ท่านพ่อเมืองท่านใครต่อใครซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้นึกถึงความลำบาก ของพี่น้องคนยากคนจนผู้ซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมาต่อสู้ในหนทางที่สังคมก็ต่อสู้ในขณะนี้ครับขอฝากตรงนี้ไว้ทาง
ครับ
ที่ประชุมวันนี้ด้วยครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เชิญครับ
ยกตัวอย่างเรื่องการขุดลอกร่องน้ำแม่น้ำตรัง เอาเลนจำนวนมหาศาลไปทิ้งในแหล่งหญ้าทะเล ไปทิ้งในแหล่งที่ทำกินของประชาชน เป็นโครงการที่ไม่รับฟังเสียงประชาชน วันนี้ประชาชนชาวประมงพื้นบ้านลำบาก
ครับ อืม
วันนี้ชาวประมงพื้นบ้านหากินไม่ได้
อืม
ถามว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบ อีกอย่างหนึ่ง กรณีโครงการอนุรักษ์พยูน โครงการ ที่อุทยาน เอา ทุ่น ไปขวางร่องน้ำซึ่งเป็นที่สัญจรของชาวบ้าน
อืม
และเรือท่องเที่ยว วันนี้ชาวบ้าน ถามว่าทำไมเวลามีโครงการ ไม่เรียกชาวบ้าน ไปทำประชาพิจารณ์
อืม
วันนี้ราชการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ครับ
ถามว่า นี่คือโครงการรัฐที่มีผลกระทบกับชาวบ้าน ผมเห็นด้วยกับ ท่านแสวง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายนี้ต้องแก้ว่าต่อไป ท้องถิ่นต้องมีบทบาทในการยับยั้งโครงการที่มีผลกระทบกับชาวบ้าน
ครับ
ครับผมแค่นี้ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ท่านสปชครับ
เดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งมาจากแถวลิบงหรือเปล่า
ลิบง
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ยังมีพยูนอยู่ไหม
เออครับผมท่านถามตรงประเด็นเลย วันนี้พยูน เป็นฝูงสุดท้าย
ฝูงสุดท้าย
อาฝูงสุดท้ายเป็นเมืองหลวงพยูน
อืม
จังหวัดตรังถือว่าเป็นจังหวัดจังหวัดเดียวที่มีพยูนเหลืออยู่มากที่สุดแต่วันนี้ภัยคุกคามมาก
อืม
ไม่ว่าจะเครื่องมือทำร้ายพยูนการขนส่ง แล้วก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ การพัฒนาของรัฐไม่ว่าท่าเรือหรือการขุดลอกร่องน้ำ และเอาไปทิ้งในแหล่งหญ้าทะเล วันนี้ปริมาณแหล่งหญ้าทะเลซึ่งเป็นหมื่นๆไร่ตอนนี้ เหลือน้อยลง
ครับ
ทำให้พยูนต้องมีผลกระทบ
อืม
จากปีห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามพยูนตอนนั้นมีการสำรวจโดยดร.ก้องเกียรติ เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าตัว
ตอนนี้เหลือกี่ตัว
ล่าสุดตอนนี้เหลือเก้าสิบสองตัว
เก้าสิบสองตัว
อืม
เก้าสิบสองตัว
ครับ
ซึ่งไม่นานจะไม่มีพยูน
อืม
นักวิชาการบอกว่าถ้าพยูนตายปีละห้าตัว
เออ
พยูนจะหมดจากท้องทะเลไทย
อืม
ภายในไม่ถึงสิบปีนี้
ตรงนี้เป็นฝูงสุดท้ายในประเทศไทย
ครับ
ฝูงสุดท้ายในประเทศไทยครับ
อาจารย์เรื่องสิทธิชุมชนนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหมรัฐธรรมนูญห้าสิบก็มีการกำหนดเรื่องสิทธิชุมชนในการพิทักษ์ปกป้องทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเกี่ยวข้องมีเชื่อมโยงกับเรื่องสิทธิชุมชนด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
คือและคือครั้งนี้เนี่ยสภาปฏิรูปพยายามที่จะให้ชุมชนเนี่ย ได้มีโอกาสในการดูแลทรัพยากรในท้องถิ่น เพราะคนในชุมชนเนี่ยจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับทรัพยากร มาก และถ้าให้คนในชุมชนได้มีโอกาส ได้ประโยชน์จากทรัพยากร และ ไม่ให้เขาทำลายแต่ให้เขาเนี่ยช่วยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ช่วยกันดูแล คือมีส่วนร่วมในการดูแล เพราะเราไม่เชื่อแล้วว่า ถ้าจะให้รัฐดูแลคือเจ้าหน้าที่ของรัฐดูแล มันจะดูแลได้มันหมดไปทุกที คราวนี้ทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนเนี่ยได้ประโยชน์แล้วก็มีส่วนร่วมในการดูแลรักษา วันนี้ที่พูดกันเนี่ยผมฟังได้ว่า พี่น้องทั้งหลายอยากจะ ได้มีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรอยากจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องทรัพยากรในท้องถิ่นใช่ไหมครับ ผมฟังดูเนี่ยมันแนวไปทางนั้น
ครับ
แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของการกระจายอำนาจด้วย ทำให้ผมนั่งคิดถึงว่า คนมักจะบอกว่าการกระจายอำนาจคือการกระจายเงินกระจายคนกระจายงาน แต่จริงๆไม่ใช่ครับแค่นั้นไม่พอ มันต้องกระจายอำนาจในการตัดสินใจ รัฐบาลที่แล้วกำหนดว่าให้จ่ายเบี้ยยังชีพ แล้วก็บอกว่าให้องค์การบริหารส่วนส่วนท้องถิ่น เอาเงินในท้องถิ่นจ่ายเบี้ยยังชีพ เหมือนกับที่ส่วนกลางกำหนดอย่างนี้เรียกว่ากระจายอำนาจไหมครับ ได้แต่มาหลอกเอาเงินของท้องถิ่นใช่ไหมครับ จริงๆแล้วการกระจายอำนาจที่แท้จริงนั้นนะครับต้องกลับวิธีคิดใหม่หมดเลย ทุกวันนี้เรามีกฎหมายบอกว่าท้องถิ่นมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้าง แต่ควรจะเปลี่ยนเป็นว่ากฎหมายกำหนดว่าท้องถิ่นทำอะไรไม่ได้
อืม
ที่เหลือทำได้หมด ทำอะไรไม่ได้คือหนึ่งยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งออกเงินตราของตัวเองไม่ได้ สองมีศาลของตัวเองไม่ได้ สามมีกองทัพกองกำลังของตัวเองเนี่ยไม่ได้ สี่ไปทำสนธิสัญญากับต่างประเทศไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น จะว่าไงก็ว่าไปห้าม และที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้องถิ่น ควรจะต้องมีโอกาสในการตัดสินใจรวมทั้งทรัพยากรด้วยอย่างนี้เห็นด้วยไหมครับ
อืม